สวัสดีครับพี่น้อง FC ท่านผู้ชมทั้งบ้านทั้งหลาย ครับมื้อนี้ทางช่องบ้านเฮา94กับสิได้เสนอ สำหรับทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะว่าสิเป็นแนวทางต่างๆ กับมื้อนี้ทางแม่อ้อยแม่หวัน กับเพิ่นก็ได้ไปบูชา
น้องไม้มา
ธูปจากทางวัดศรีทรงธรรม
เลขถูก
วัดไอ้ไข่มื้อนี้เพิ่นสิมาเสี่ยงธูป
เสียง
เพิ่นสิมาเสี่ยงธูป
มาจับให้ยายหน่อยเร็ว
ให้ทาง FC ให้ทาง
จับเอาตัวไหน
ท่านผู้ชม อยู่ทางบ้าน
เออ
ได้รับชมรับ
ตัวไหนตัวนี้
ทราบกัน กับสำหรับมืออื่นส่องบ้านเฮา94กับกสิไปทางล้านถ้ำของปู่นาค ครับเพื่อบวงสรวงหลวงปู่ยตนะ กับมีการฟ้อนการร่ำ มืออื่นเด้อพี่น้องเด้อให้ติดตามกัน กับเบื้องมือนี้ ว่าออกมาตัวใดสำหรับตัวเลข เป็นการเสี่ยงธูปจากวัดศรีทรงธรรม นะครับ
ไอ้ไข่ขันไข่ไข่เอ้ยโศกให้ลาไปทัน
ของ ไอ้ไข่ที่เพิ่นบูชามา พี่น้องก็ถ้าเบิ่งกัน
ขอพรขอดวงวาสนาเด้อ
จังใดก็แบบใดจังใดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทาง
จะมีดวงวาสนา
พี่น้องเขาจะมีดวงวาสนาคันบ่มักก็ผ่าน คันต้องการอยากเบิ่งตัวเลขอยู่ก็เบิ่งถ้าเบิ่งกันเด้อ ครับจังใดก็ทาง ให้หมดคลิปให้สุดคลิปสำหรับทางช่องบ้านเฮา94กับเดี๋ยวสิเสนอตา งานดีๆให้พี่ให้น้อง
ไปติด
ได้ติดตามกันตลอดอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจของช่องใหม่ช่องน้องใหม่ กับสำหรับทางอำเภอต่างๆทางต่างๆเฮาจังหวัดต่างๆก็ได้
ไปล่ะ
กับติดตามช่องบ้านเฮา94พี่น้องจะได้ตัวดีๆออกมาเพื่อเป็นแนวทาง ทางหวยรัฐบาลทาง นี่เด้อพี่น้องไปเบิ่งเอาทางลอตเตอรี่เฮานี่ล่ะว่าตัวใดทางใด
แดง
สำหรับมือนี้ ทางแม่อ้อยแม่หวัน เพิ่นก็ได้บูชา ธูปมาจากวัดศรีทรงธรรมที่มีชื่อเสียง มาจุดบูชาที่ ศาล ของทางบ้านเลขที่ 103ที่ปู่นาค
ใส่ของใส่นี่ล่ะ ทูบอะนะเรื่อง
เพิ่นได้มา
ให้บังให้บัง
ย้ายมาตั้ง
ไหมถูกแล้ว
มาทำใหม่เฮ็ดใหม่
ให้เห็น
ให้ทางบ้านทางเฮือน ให้พี่น้องคอยติดตามกับว่า สิมาตัวใดแนวทางของเฮางวดนี้เด้อ
มาจุดออกคลิปแน่ตัว เนาะทำงานแบบนี้เนาะพ่อเรื่องบอกอันช่วงนี้มาจุดเนาะ บอกเพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สถานีอยู่รอดปลอดภัย เด้อปู่เอ้ย มีโชคมีลาภ
ครับนี่คือ ธูปจากวัดศรีทรงธรรมไอ้ไข่ กับทาง อำเภอหนองหานเฮา ที่กิตติศัพท์เรื่องลือกันไป เพิ่นให้โชคให้ลาภทุกเดือนทุกงวด ครับก็ได้จุดกันเดี๋ยวทางท่านผู้ชมทางบ้าน หรือว่า FC ก็สิได้เห็นตัวเลขสำหรับตัวนี้ทางช่องบ้านเฮา94จังได้ก็โปรดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเด้อกับสิบ่มีการผิดหวังสำหรับตัวเลขครับ